สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องเบิร์ดคุง Channel นะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเบิร์ดใน LINE เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาอยู่ที่อีเวนต์นะครับประจำวันศุกร์เนาะก็วันนี้นะครับมีการอัปเดตเข้ามานะครับเป็นการย้อมสีตัวละครนะครับซึ่งก็เป็นการย้อมสีตัวละคร มันวอนนะครับเพื่อนๆคือมันวอนเนี่ยนะครับมีทั้งหมด3เวอร์ชันนะครับถ้ารวมกับเวอร์ชันเนี้ยก็คือภูตแห่งป่ามันวอนเนี่ยก็จะเป็น4เวอร์ชันแล้วเพื่อนๆ คือเป็นตัวละครที่แบบว่า มีแบบหลายเวอร์ชันมากนะครับ ก็ นั่นแหละนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะว่า เวอร์ชันไหนนะครับน่าสนใจแล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยเป็นยังไงบ้างถ้าเทียบกับ3เวอร์ชันที่มาก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆคือตัวเนี้ยผมทำไปแล้วนะครับก็ตั้งแต่ที่เข้ามารอบแรกอะเนาะเพื่อนๆ ก็ เป็นตำนานมันวอนนะครับสีครามเนาะก็คิดว่านะ ใน4ตัวเนี้ยนะครับผมมองว่าเท่าที่ดู skill นะครับผมก็ คิดว่าตัวสีครามเนี่ยยังมาเป็นอันดับ1อยู่นะครับเนาะแต่ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนด้วยนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยคือความชอบของเราอ่ะมันไม่เหมือนกันเนาะเพื่อนเนาะก็ใครที่ชอบแบบ skill แบบไหนสไตล์การเล่นของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับถ้าชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นเลยนะอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูอีเวนต์ในวันนี้นะครับว่า มีอะไรเข้ามาบ้างเนาะเพื่อนๆก็ขอนอกเรื่องหน่อย แล้วกันนะครับเพื่อนๆนิดนึงเนาะคืออีเวนต์ที่แล้วอ่ะเป็นอีเวนต์จี้นะแต่ผมมาทำคลิปอยู่นะเพื่อนคืออัดไปแล้ว แต่ว่าเหมือนกับ ลืมกดบันทึกเพื่อนๆแล้วผมสุ่มไปแล้วไงนะครับ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะครับก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับคลิปสุ่มจี้นะเนี่ย ผมสุ่มมาแล้วนะครับจี้อุปกรณ์เขียนแบบสีทองราชาที่ถูกในประเทศเนี่ยนะครับแล้วก็ได้เป็น จี้ลิงก์มาด้วยนะของ คารินนะครับนะแต่ก็ไม่ได้มีโอกาส ลงคลิป สุ่มแล้วก็ลงคลิปรีวิวนะครับเนื่องจากว่าทำไปแล้วแต่ว่ามัน ลืมอัดคลิปเพื่อนๆก็ขออภัยแล้วกันนะครับนะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงอีเวนต์มันวอนกันต่อนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างเนาะเราไปดูที่ร้านค้าลึกลับกันเลยนะครับร้านค้าลึกลับก็มี แพ็คซูเปอร์นะครับแพ็คพิเศษซูเปอร์เนาะเอามาขาย99บาทนะครับนะก็จะได้คูณ5นะมีโอกาสได้รับมันวอนตำนานมันวอนS บวกด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นแพ็คตัวละครสุดฮิตพรีเมียมนะครับก็มาลุ้นเอานะครับว่าจะได้ตัวไหนนะ ก็น่าจะเป็น EVO นั้นเพื่อนนะ แล้วก็กล่อง สุ่มรูนนะครับสุ่มหรือเลือกกล่องเลือกรูน 40% คูณ2แล้วก็ โอ้ 40% เลยเหรอ คูณ2แล้วก็ 40% อีก1นะครับเท่ากับว่าเราสามารถเลือกรูน 40% ได้ 3 ชิ้นนะครับ ในราคาเท่าไหร่เนี่ย 8 เหรียญ เท่าไหร่วะ 8 เหรียญ โง่แพงอยู่นะ โอเค แล้วก็มีรูนมาขายเลยนะครับ 30% นะ ก็คือ 1 แถม 1 นะครับ ไม่ใช่ 1 แถม 1 หรอก ได้ 2 ชิ้นนะครับ ก็ในราคา 99 บาทนะครับ 99 บาทนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็การันตี A บวกมาเลยนะครับ ใครที่ทำอีเวนต์เนาะ ตรงนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆ 179 บาทนะ ก็ประหยัดเพชรไปได้เยอะเลยทีเดียวนะ แล้วก็แพ็ค 99 บาทเหมือนกันนะครับ คูณ 5 เนาะ แล้วก็มันจะมีแพ็คร้านค้าเพชรอีกด้วยนะครับ ผมเติมไปแล้วนะ 69 บาทได้ 2,000 เพชรเนาะ ก็ช่วงนี้ใช้เพชรหนักมากนะครับ ถ้าแบบเติมได้นิดหน่อยก็เติมนะครับนะ เผื่อจะได้แบบมีเพชรเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูนะ อันไหนเติมได้ก็เติมนะครับ ถ้าไม่เกินกำลังเนาะ แล้วก็เป็นร้านค้า flash sale นะครับ ร้านค้า flash sale ก็มี Evo Top นะครับ ก็มีอะไรบ้างล่ะ ในนี้มันโชว์เป็นแพทริเดสนะครับ มี ตัวอย่าง แชมินนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง จำชื่อไม่ได้นะครับ แล้วก็ได้โบนัสเพชร 1,000 ด้วยนะครับ ในราคาเท่าไหร่เนี่ย 1,000 ใช่ไหม 1,100 ไหมเนี่ย ได้ตัว Evo มาเลยนะครับ คุ้มไหม ก็คุ้มแหละสำหรับคนที่ยังไม่มีตัวละครดีๆเล่นนะ แต่ถ้า คนไหนที่เขามีตัวละครแล้วนะครับ ก็ไม่ มันเป็นแพ็ค สุ่มปะ น่าจะเป็นแพ็คสุ่มอ่ะเพื่อนไม่ได้เป็นแพ็คแบบเลือกอ่ะ มันก็ต้องสุ่มเอาอ่ะเนาะ รูปแบบการสุ่มนะครับ ก็มาสุ่มแบบแพ็คพิเศษซูเปอร์นะครับ 150 เพชร แล้วก็ 500 เพชรนะ วิธีการตามหานะครับ ก็ตามหาแบบง่ายๆนะครับตามหาแบบง่ายๆเลยนะ ก็คือรอบนี้นะครับ เขามาเป็น มันวอลเนี่ยทั้ง3เวอร์ชัน4เวอร์ชันนะครับ วิธีการตามหาก็เหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็ใช้เท่ากันหมดเลยใช่ไหม เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งเพื่อนๆ ตามหา A บวกนะครับ แล้วก็ A ธรรมดาเนี่ย อย่างละ2ชิ้นนะครับ เพื่อที่จะนำมาแลก S เนาะ ใช้ S วัตถุดิบมันวอนเนี่ยนะครับ 5 ชิ้นนะครับ แล้วก็ตามหา A บวก พูดมันวอนเนี่ยนะครับ 5 ชิ้นนะครับ เพื่อที่จะนำมาแลกป่ามันวอนนะ เราจะใช้ป่ามันวอน1ชิ้นนะครับ เพื่อที่จะนำมาแลก Evo นะ คือ Evo มันวอนเนี่ย มันก็จะเป็น skill ปกติทั่วไปของทุกเวอร์ชันอยู่แล้วนั้นเพื่อนนะถ้าเราไปแลกตำนานปุ๊บ EVO จะหายเลยนะครับเนาะ คือใครที่มี EVO อยู่แล้วเนี่ยนะครับถ้าเอาไปแลกตำนานไม่ว่าจะเป็นตำนาน ภูตแห่งป่ามันวอนนะครับหรือว่าตำนานมันวอนสีครามสีหยกสีชาติอะไรเนี่ยนะครับ EVO จะหายนะครับอันนี้คือข้อเสียนะ คือแบบทำไมต้องหายอ่ะไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ คือเราก็อยากได้ EVO มาทำหลายๆเวอร์ชันนะแต่ว่าแบบแม่งแลกตัวเดียวแล้วก็หายเลยนะครับเสียดายมากนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันนะครับว่าความสามารถของตัวใหม่นะครับกับตัวเก่าๆเนี่ย น้องยังน่าสนใจอยู่ไหมนะครับการย้อมสีรอบนี้ยังน่าสนใจอยู่ไหมนะครับเรามาดู skill กันเนาะ โอเคครับ skill แรกนะครับเมื่อฉันทอยเต๋านะครับโอกาส 80% อัญเชิญภาพมายาจันทร์นะครับ ก็จะอัญเชิญภาพมายาจันทร์ไปยังพื้นที่หัวมุมหรือว่าพื้นที่พิเศษนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเวอร์ชั่นทั่วไปเลยนะ เป็น skill หากินของน้องนะครับแล้วก็ 100% นะครับก็จะได้รับเอฟเฟกต์ ลบสิ่งติดตั้งนะครับนะ อันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ skill นี้นะแล้วก็ เมื่อก่อสร้างอาคารสามหลังนะครับก็มีแปนนะครับแปนก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ 50% นะครับไม่แสดงผลบวกเพิ่ม 20 นะ แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับ 75% ล็อกค่าผ่านทางเมืองคูณอันนี้เพิ่มเข้ามานะครับ เพิ่มเข้ามานะ โอเคนะครับต่อมาครับอันนี้คือเป็น skill ที่แตกต่างจาก คือทุกเวอร์ชันนะครับจะมี skill ที่แตกต่างกันนะครับ แต่เป็นเวอร์ชันนี้นะครับก็จะมี skill ที่แตกต่างก็คือ เมื่อตก landmark ของฉันนะครับ 80% จ่ายค่าผ่านทางหลังจากนั้นก็เรียกฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มนะครับก็ เป็นบัตรเชิญนะครับให้เป็นบัตรเชิญมาให้เนาะ ถามว่า ถ้าเราไม่เอาเวอร์ชันเนี้ยนะครับเราก็ใส่บัตรเชิญให้กับเวอร์ชันอื่นก็ได้นะครับเพื่อนๆเนาะ น่าจะใส่ skill ที่มันว้าวกว่านี้นะครับ แล้วก็มี 60% ป้องกันการขโมย marble นะครับเมื่อฝ่ายตรงข้าม ทอยเต่าแล้วนะครับ ทอยผ่านเราเนาะก็จะ 45% บังคับไปยัง เกาะร้างนะครับ ถ้าเอาจริงๆนะ มันแทบจะไม่ค่อยต่างกันเลยนะครับทุกเวอร์ชันเนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนจี้นะครับมาแทนกันได้นะ ไปวัดกันอยู่ที่ costume นั้นเพื่อนนะผมมองว่าไปวัดกันที่ costume นะครับ costume ตัวนี้นะครับก็คือการเผาเงินนะครับเหมือนกับคารินเลยนะเป็นการเผาเงินเนาะคือเหมือนกับว่าเราดึงศัตรูมาหรือว่าเราเรียกศัตรูมาเนี่ยนะครับมาหาเราปุ๊บ ถ้า costume ออกนะครับมันก็จะเผาเงินเหมือนกับโคเหมือนกับคารินเลยนะครับอันนี้คือ costume ของตัวใหม่นะครับเนาะ เอาจริงๆนะครับ skill เผาเงินถามว่าจำเป็นไหมเนี่ย ผมก็ยังมองว่ามันยังไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นถ้าสมมุติว่าคารินเนี่ยไม่มี skill การเผาเงินเล่นได้ไหมในเวอร์ชันตำนานเนี่ยหรือว่ามันวอนเนี่ย ถ้าขาด skill เผาเงินไปเนี่ย เล่นได้นะครับ แต่ถ้าขาด skill โอลิมปิกไปเนี่ยผมมองว่าเล่นยากแล้วนะครับ อีตัวสีหยกอ่ะมันยังพอเล่นได้นะเพราะว่ามันเอาโอลิมปิกมาใส่ใน skill ตัวละครนะครับไม่ได้เอาใส่ในคอร์สเนาะ พอมาเป็นเวอร์ชันเนี้ยนะครับเอาโอลิมปิกออกนะครับไม่มีโอลิมปิกเลยทีเนี้ย skill หากินของมันวอเนี่ยคือโอลิมปิกนั้นเพื่อนคือโอลิมปิกเนี่ยสามารถ ทำให้โล่หายนะครับ ก็คือสลายโล่ได้เร็วนะครับแล้วก็สามารถทำลายพื้นที่ของตัวละครที่มันมีพื้นที่เนาะไม่ว่าจะเป็นพวกผีเสื้อสมุทร หรือ ตัวละครอย่าง ไนกี้นะครับ ตัวละครอย่างแมเรียลที่มันมีพื้นที่เนี่ยนะครับ ตัวนี้จะแพ้ทางตัวที่มีพื้นที่เลยทีนี้นะครับ เล่นยากเลยนะ อันนี้คือข้อจำกัดของตัวใหม่นะครับเพื่อนๆนะถ้าเทียบกับตัวสีครามที่ผมมีอยู่เนี่ยนะครับตัวนี้นะ skill ของตัวนี้นะครับ ก็มีอัญเชิญเหมือนกันลบสิ่งติดตั้งเหมือนกันนะครับมีแต่ตัวเนี้ยนะครับมี ผนึกการเคลื่อนย้ายนะครับ มียกเลิกผนึกการเคลื่อนย้ายแล้วก็มีป้องกันการขโมยมาเบิ้ลนะครับ ส่วน skill ที่2นะครับของตัวนี้นะ ก็จะมีสร้างอาคาร3หลังนะครับย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืนนะครับมีป้องกัน เดี๋ยวนะ ตัวนี้ อ๋อมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับแล้วก็มียกเลิก skill การผนึกการเคลื่อนย้ายนะครับ แล้วก็ป้องกันการขโมย marble อยู่ใน skill ที่2แล้วก็บังคับไปเกาะร้างก็อยู่ใน skill ที่2เนี่ยอันนี้ผมมองว่าการมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายในตัวเนี่ยก็ดีแล้วนะครับดีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปหาจี้ใส่ยากอะไรเลยนะ ตัวใหม่ก็ถามว่าจัดจี้ยากไหมนะครับ แน่นอนคุณต้องใส่จี้ดูดอะแล้วมันเป็นดูดแบบดูดปกติอะเพื่อนๆมันไม่สามารถทำลายพื้นที่ได้นะครับ เนาะเพราะฉะนั้นแล้วผมยังมองว่าตัวสีครามยังน่าสนใจกว่านะครับ ทั้ง4เวอร์ชันนี้ผมยังให้ ตัวสีครามเนี่ยนะครับมาอันดับ1นะครับแล้วก็สีหยกอันดับ2นะ สีชาติ อันดับ3แล้วก็ตัวเนี้ยไม่มีโอลิมปิกนี่เล่นยากเลยนะมันวอนเนี่ยเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแล้วอีเวนต์นี้เหมาะกับใครนะครับเหมาะกับคนที่ไม่มีตัวละคร ดีๆเล่นสักตัวเนี่ยนะครับอยากทำก็ ทำก็ไม่เสียหายนะครับส่วนคนที่ มีตัวละครมันวอนเวอร์ชั่นเก่าอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นไหนก็ช่างนะครับผมไม่แนะนำให้ทำนะข้ามไปก็ข้ามได้เลยนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วอีเวนต์เนี้ย ถ้าอยากทำนะมันมีเข้ามาเลยหลากหลายตัวเลยทีเดียวนะครับนะ ก็เลือกดีๆถ้าจะทำวันวอนเนี่ยก็แนะนำให้ทำสีครามไปเลยนะครับเพราะโอลิมปิกเนี่ยจำเป็นมากๆเพื่อนๆส่วนบัตรเชิญเนี่ย เราไปเอาจี้ใส่ก็ได้นะครับจี้บัตรเชิญเยอะแยะมากมายนะอย่างเซตที่ผมเล่นมันวอนเนี่ยผมเล่นเป็นเซตนี้นะ ผมไม่ได้ใส่บัตรเชิญนะครับ ผมไม่ใส่บัตรเชิญนะมันวอนอะผมใส่เป็น แพ็คพิทักษ์ดอกไม้สีรุ้งดีกว่านะครับอาศัยการโจมตีจากการจัดโอลิมปิกแล้วก็ภาพมายาจันทร์นะครับส่วนบัตรเชิญเนี่ย ไม่รู้ดินะครับเพื่อนเอาจริงๆอ่ะผมว่าภาพมายาจันทร์กับโอลิมปิก ก็โจมตีหนักหน่วงพอควรแล้วนะครับตัวอย่าง มันวอนเนี่ยถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่โจมตีค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะ แล้วยิ่งมีป้าย stop มาเนี่ยทำให้มันวอนเก่งขึ้นแบบ โอ้โหเยอะมากนะครับเพื่อนๆนะเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ปิดมันวอนไปนะครับจี้ที่ไม่ควร พลาดเลยนะครับก็คงจะเป็นจี้นี้นะครับ แพ็คพิทักษ์ดอกไม้สีรุ้งนะครับหรือว่าอะไรก็ได้ที่มันมีป้าย stop นะครับก็น่าจะเอามาแทนกันได้อยู่นะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ โอเคเนาะ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีการกลับมาของ3ตัวละครตำนานสุดฮิตนะครับอ่ะเราจะหา3ตัวละครตำนานสุดฮิตตัวนี้ได้จากอะไรล่ะนะครับก็ง่ายๆเลยนะใครที่มี Evo Co อยู่แล้วนะครับก็สามารถทำเป็นตำนานPresident Co ได้นะครับถามว่าตัวนี้เก่งไหมเก่งนะเพื่อนนะ คือPresident Co เนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่เก่งเลยนะครับเป็นการย้อมตัวละครมาแล้วเก่งนะครับ เห็นเขาบอกว่า อะไรนะเอฟเฟกต์พื้นที่ฝันร้ายเนี่ยค่อนข้างที่จะปวดเลยทีเดียวนะครับ ส่วนคอร์สเนี่ยไม่ได้มาด้วยนะครับเพื่อนๆเราก็ค่อยไปหาคอร์สใส่ให้ President Co เอาแล้วกันนะ ถ้าใครอยากได้ President Co มาเล่นฟรีๆเลยนะครับต้องปิดโคก่อนนะใครที่มี Evo Co อยู่แล้วเนี่ยก็ไปซื้อแสงแห่งตำนานแล้วก็สามารถปิด President Co ได้เลยนะครับเนาะ โอเคก็ประมาณนี้ถือว่าดีนะเพื่อนนะ เวอร์ชั่นเก่าไม่มาแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่น President นะครับเหมือนกับว่า อาจจะเอาเวอร์ชั่นเก่ามาทำไมนะในเมื่อตัวนี้มันดีกว่านะครับก็สามารถเปลี่ยนจาก Evo Co เนี่ยนะครับเป็นตำนาน President ได้เลยนะครับผมก็ คิดว่านะน่าจะทำไว้อยู่เหมือนกันนะครับเวอร์ชั่น President Co เนี่ยนะครับ จาก skill แล้วก็ มีขังฟองในตัวมี ป้องกันการขโมย marble นะครับมีเอฟเฟกต์พื้นที่ฝันร้ายเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะป่วนพอสมควรนะครับเอฟเฟกต์พื้นที่ฝันร้ายเนี่ยช่วยได้เยอะมากนะเอาไปสู้กับไนกี้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆเนาะ ไนกี้กับเซซินที่มัน มีดาบไหมไอ้พวกนั้นแหละนะครับก็สามารถเอาไปปราบพวกที่มัน มีดาบได้นะครับ เนาะ ก็น่าจะทำอ่ะเพื่อนๆก็เติมแค่ตำนาน300กว่าบาทนะครับก็ได้แล้วนะ ก็ได้แล้วเพราะว่าผมมีโคอยู่แล้วนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ ประมาณนี้นะ หรือว่าใครที่แบบว่ายังไม่มีตัวละครอื่นเลยนะครับอยากจะทำเป็นตำนานโคเนี่ยนะครับ ก็อยากได้โคเนี่ยนะครับก็ต้องตามหาเหมือนกับ มันวอนเลยนะครับนะตามหา การ์ดS นะครับแล้วก็ วัตถุดิบเหมือนกันเลยนะครับเพื่อที่จะเอามาแลก EVO เนาะส่วนตำนานก็ไปเติมแสงแห่งตำนานเอานะครับหรือว่าใครที่แบบอยากลองเสี่ยงดวงนะครับก็สุ่มหา S 3 ชิ้นเนี่ยนะครับมา สุ่มเอาตัวละครในนี้นะครับก็จะมี ไนกี้นะครับมีเอรินนะครับมีแพทิสเดสนะครับมีเซซินมีตัวใหม่อย่างแชมินด้วยนะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะ เพื่อนๆถามว่าคุ้มไหมกับเพชรที่เสียไปเนี่ยนะครับถ้าจะทำอีเวนต์ก็คือทำให้สุดไปเลยนะ เนาะ มาเรียก็ใช้ S แค่4ชิ้นนะเนี่ยนะครับ ส่วน Hunter Pew กับโคเนี่ยก็ใช้ S 5 ชิ้นนะครับก็ ใครที่อยากได้ก็จัดเลยนะครับส่วนตัวนี้เป็นการเล่นรอบนะเพื่อนก็เป็นการเล่นเกมนะครับเขาก็จะให้การ์ดวัตถุดิบมานะก็ลองดูนะครับเก็บสะสมเอาแล้วก็เอามาแลกเพชรตามนี้เลยนะครับ โอเคส่วนตัวนี้ก็เป็น ศึกระดับโลกนะครับก็เป็นทัวร์นาเมนต์เนาะอันนี้ผมยังไม่เคยลองเล่นเลยเพื่อนนะ ยังไม่เคยเล่นเลยนะแล้วก็เล่นแล้วไม่เคยแบบ ได้อะไรแบบ ของดีเหมือนกับคนอื่นเขาเลยนะครับเนาะ เวลาเล่นโหมดปกติก็ยังไม่ค่อยมีเลยนะเพื่อนนะทุกวันนี้นะครับ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าร้านค้ากันหน่อยนะครับว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาขายบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ3 เหรียญหรอน่าจะ100เท่าไหร่วะ149ป่ะ นะครับ เดี๋ยวนะ3 4 12ประมาณ120ไหม ประมาณ119 บาทหรือเปล่าเนี่ยอันเนี้ยนะครับก็จะได้เพชรทั้งหมด 2,000 การันตี 2,000 เพชรนะครับ ที่เหลือก็ไปสุ่มเอาเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับ69 บาทเป็น skill 7 วันนะครับ เป็น skill สุดแกร่งก็ไม่รู้ว่ามีอะไรนะ เป็นแบบเลือกเพื่อนๆน่าจะเป็นพวกป้องกันการขโมยมาเบิ้ลอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำให้ตัวละครของเรามันเก่งขึ้นนะครับ แล้วก็แพ็กสุ่มสติกเกอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าของมันวอนแล้วนะครับใครที่ขาดเหลืออะไรนะครับหรือว่าอยากใช้ตังค์แก้ปัญหาก็มาซื้อในร้านค้าตรงนี้ได้เนาะ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นร้านค้าแสงแห่งตำนานมันวอนนะครับใครที่แบบปิดตัวละครมันวอนไปนะครับก็มาเลือกซื้อตำนานให้ถูกตัวด้วยนะเพื่อนๆมันจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่นะครับรวมไปถึง costume นะครับก็ซื้อให้ถูกเวอร์ชั่นที่เราปิดมาด้วยนะไม่ใช่เป็นแรกเป็นตำนาน อันนี้ อีกตัวหนึ่งแล้วไปเลือกเป็น costume อีกตัวหนึ่งใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นดูดีๆนะครับดูสีดีๆด้วยนะ หรือว่าใครอยากแบบซื้อครบเซตเลยนะครับอันนี้เขาก็เอามาขายครบ พร้อมกับ rune นะครับป้องกันการเคลื่อนย้ายเริ่ม turn นะครับ ก็จัดได้เลยนะครับอันนี้ก็น่าจะประมาณ 1,000 เท่าไหร่ 1,100 ป่ะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นการสุ่มจิ้งลางนะครับ มีแสงแห่งตำนานมาขายด้วยนะครับเอ้ยไม่ใช่แสงแห่งตำนานแสงแห่งเกียรติยศนะครับ40 หรือ 50% นะครับ สลับหลุมดำเนาะแล้วก็ เดี๋ยวนะอ๋ออันนี้ เลือกเคลื่อนย้ายหลุมดำนะครับน่าจะถึงหลุมดำแล้วก็เคลื่อนย้ายปะแล้วก็สลับหลุมนะครับ แล้วก็เป็น เฟรมนะครับ กรอบรูปนะใครที่ชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นเลยนะครับส่วนผมก็จัดมาทั้ง2กรอบแล้วนะ รู้สึกว่าไอ้ตัวนี้สวยกว่านะครับ อ่ะโอเคนะครับแล้วก็แสงแห่งตำนานนะครับก็เป็นตำนานสุดแกร่งโคนะครับใครที่อยากได้เนาะ ตัวโคนะครับก็มาซื้อตำนานตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ตำนานผิวนะครับ แล้วก็ตำนาน แสงแห่งตำนานมาเรียนะครับแต่ต้องมี EVO ก่อนนะเพื่อนๆนะไม่งั้นก็แลกตำนานไม่ได้นะครับต้องมี EVO ทั้ง3ตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เอา costume นะครับอัญมณี costume ของโคเวอร์ชันที่2นะครับกลับมาขายนะเวอร์ชันที่2ก็เป็นการสร้างโล่นะครับผมก็งงว่า เอา costume โคมาขายทำไมอ่ะมันใส่ด้วยกันไม่ได้ไม่ใช่หรอในเมื่อ ตัว ตำนานที่เอามาขายมันเป็นตำนาน President โคอ่ะเพื่อนๆแต่ว่าเอา costume โคมาขายอ่ะ มันใส่ด้วยกันได้ไหมเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะไม่น่าใส่ด้วยกันได้นะPresident กับ โคธรรมดานะครับมันใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับนะแล้วทำไมเขาต้อง เอาตัวนี้มาขายอ่ะ งงเหมือนกันนะเนี่ยนะครับแทนที่จะเอาแบบ costume ของ President โคมาขายนะ งงนะ แต่ว่าคอสพิวกับคอสมาเรียนี่ตรงอยู่นะครับนะแต่โคไม่ตรงนะ มันใส่ด้วยกันไม่ได้นะเพื่อนนะ แปลกเกมนี้แปลกนะครับแล้วก็เป็นแพ็กสุ่มอะไรทั่วไปนะครับที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะเพื่อน อ่ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับน่าจะประมาณนี้นะ ใครที่ไม่รู้นะครับถ้าขาดวัตถุดิบ A บวกตัวไหนนะครับก็สามารถมาซื้อเพชรตัวนี้ได้นะถ้าขาด A บวก1ชิ้นนะครับ ถ้าไม่มีเพชรแล้วนะครับก็มาซื้อ299ตัวนี้นะครับก็จะมีการวัตถุดิบ A ถึง A บวกนะครับมาให้เลือกก็สามารถเลือกได้เลยนะร้านค้าเพชรนะครับก็จะได้เพชรไปด้วย88เพชรนะ อ่ะโอเควิธีการสุ่มอะไรก็บอกไปหมดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะอ่ะโอเคครับก็ถามว่าอีเวนต์นี้น่าสนใจไหมนะครับก็น่าจะเป็นอีเวนต์พักเพชรนะครับของหลายๆคนที่แบบว่ามีตัวละครดีอยู่แล้วนะครับ เท่าที่ดูนะครับเท่าที่อีเวนต์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตัวละครที่มาก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคารินนะครับเลหลัง โดยอนนะครับ รวมไปถึงตัวอย่าง President Co หรือว่า Co เวอร์ชันเก่าเนี่ยก็ยังเป็นตัวที่ติด meta อยู่นะครับรวมถึง อีเวนต์นี้ด้วยนะครับมันวอนนะ ก็ใครที่มีมันวอนเวอร์ชันเก่าอยู่แล้วผมแนะนำว่าข้ามได้ก็ข้ามนะครับแต่ถ้าใครอยากทำแบบพวกโคพวกอะไรเงี้ยนะครับก็ต้อง แน่นอนนะครับเราก็ต้องตามหา EVO ก่อนเนาะถึงจะสามารถทำตำนานได้นะครับ ส่วน ตัวที่มาใหม่รอบนี้นะครับผมยังมองว่า ยังไม่ว้าวเท่าไหร่นะครับนะยังไม่ว้าวเท่าไหร่เนาะถ้าเทียบกับ ตัวเก่าแล้วนะครับผมยังมองว่า skill โอลิมปิกเนี่ยก็ยังมีประโยชน์แล้วก็ค่อนข้างที่จะเก่งกว่านะครับ คือมันเอาโอลิมปิกมาแทนบัตรเชิญนะครับมันก็ต่างกันแค่ skill พิเศษที่แต่ละเวอร์ชันไม่มีนะครับบัตรเชิญเนี่ยเราสามารถหาได้จาก จี้นะครับ อะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อน skill ของตัวละครที่มันไม่สามารถหาได้จากจี้อ่ะแสดงว่าตัวนั้นอ่ะค่อนข้างที่จะโหดแล้วก็จำเป็นมากๆนะครับเนาะอย่างจัดโอลิมปิกเนี่ยมันยังไม่มาเป็นจี้ไงนะครับมันก็ยังถือว่าเป็น skill ของตัวละครที่ค่อนข้างที่จะโกงอยู่นะครับเนาะมันจะมาในเฉพาะตัวละครอ่ะมันไม่ได้มีเป็นจี้นะครับส่วนบัตรเชิญเนี่ย บัตรเชิญเกาะลอยฟ้าป้องกัน debuff ป้องกันการขโมยเงินอะไรพวกเนี้ยมันมาเป็นจี้บ้างมาเป็นออฟบ้างแล้วนะครับก็ แนะนำว่า ข้ามนะครับเก็บ เพชรไว้รอทำแชมินเถอะนะครับผมมองว่าอาทิตย์หน้าแชมินน่าจะเข้าแล้วนะครับน่าจะรีหลังแชมินแล้วนะครับเนาะ ก็พยายาม เก็บเพชรไว้ดีๆนะครับนะ ถ้าใครอยากได้แชมินนะแต่ตอนเนี้ย ผมมองว่า ตัวที่กำลังมาแรงเลยนะตอนนี้นะครับก็น่าจะเป็นโดยอนนะเพื่อน โดยอนเป็นตัวละคร เดียวปะเอ้ยไม่สิมีเซชินด้วยแต่ว่าเซชินค่อนข้างที่จะแพ้ทางหลายตัวนะครับแพ้ทางตัวพื้นที่นะแต่โดยอนเนี่ยมันมีพื้นที่นะแล้วไม่มีป้องกันอัญเชิญนะครับ เอามาต่อกรกับมันวอนได้นะเอามาต่อกรกับโคได้นะเอามาต่อกรกับพวกที่มันมีอัญเชิญได้เพราะว่าเขามีป้องกันอัญเชิญอะ แล้วตายยากมากนะครับตัวละครโดยอนจากที่คนด่าเยอะนะครับกลายเป็นตัวละครลูกรักของผมไปแล้วนะตอนนี้นะ ก็ ผู้เล่นใหม่นะครับถามว่า แนะนำตัวไหนนะครับก็อยากได้มันวอนจริงๆเนี่ยก็แนะนำเป็นเวอร์ชันสีครามนะครับหรือว่าอยากได้ตัวละครโจมตีหนักๆเลยนะครับก็แนะนำให้ทำ President Co นะหรืออยากได้ตัวละครสายวิกเก่งๆโนหนึ่งเลยก็ทำเป็น Hunter Pew นะครับประมาณนี้ละกันนะเพื่อนๆอ่ะโอเคนะครับมาถึงตอนนี้นะครับก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะก็ ขอบคุณนะครับทุกการ รับชมแล้วก็ทุกยอดวิวรวมไปถึง คนติดตามด้วยนะครับตอนนี้ก็ มีคนเข้ามาชมคลิปค่อนข้างเยอะขึ้นนะครับก็ทำให้เรารู้สึกมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับหวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆอาจจะชอบแล้วก็ เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับว่าจะทำอีเวนต์ดีไหมหรือว่า ข้ามดีอะไรอย่างนี้นะครับนะก็น่าจะเป็นคลิปที่มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะครับ ถ้ารีวิวผิดพลาดประการใดก็เหมือนเดิมนะครับขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเพื่อนๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะ มาเจอกันคลิปอีเวนต์จี้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวพยายามเก็บเพชรแล้วก็มาสุ่มจี้ให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับรักเพื่อนๆทุกคนเหมือนเดิมนะครับ